เยอะเยอะ
บอกตามตรงลวงรับไม่ได้เห็นน้องควงชายไปไหนด้วยกันแกงนั่งกินข้าวกับเขาคนนั้นครอเคลียกันมันช่างบาดใจ น้องรู้ไหมว่าพี่ลวงเจ็บในอกสถานสะทอก สะเทือนอยู่ข้างใน โอ้จึงออกมาน้องบอกว่ารักลวงคนเดียวใจอื่นไม่เกี่ยวไม่แลใครทั้งนั้นแต่มาวันนี้น้องแก้วมาเปลี่ยนพันที่ผ่านมานาน มันหมดความหมายล่วงรำไม่ได้รู้มั้งไหมในเนื้อทองหัวใจของน้องนั้นทำด้วยไอ้ไรที่หลวงคนนี้กำลังที่ตายมันรำไม่ได้ หมดความอดทน ต่อไปนี้พี่ล่วงไม่ขอทนชื่อน้องหน้ามนไปให้ไกลไกลอยากทำไม่ไรเอาที่เธอบายใจ บอกแล้วไง ว่าพี่ล่วงไม่ขอทน โอ้จึงออกมาน้องบอกว่ารักล่วงคนเดียวชายอื่นไม่เกี่ยวไม่แลใครทั้งนั้นแต่มาวันนี้น้องแก้วมาเปลี่ยนพันที่ผ่านมานาน มันหมดความหมายล่วงรับไม่ได้รู้มั้งไหมในเนื้อทองหัวใจของน้องนั้นทำด้วยไอ้ไรที่หลวงคนนี้กำลังที่ตายมันรับไม่ได้ หมดความอดทน โอ้จึงออกมาน้องบอกว่ารับ